ผลการหารือระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยกับ บี อาร์ เอ็น จบลงแล้วครับและแถลงผลการหารือเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองเบื้องต้นทั้งสองฝ่ายมีแถลงการร่วมกันที่จะลดเหตุรุนแรงในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับอย่างให้เห็นผลนะครับโดยจะเสนอแผนนี้ระหว่างกันก่อนเดือนรอมฎอนหรือภายในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนนี้ คุณมนตรีอุดมพงศ์รายงานจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียครับ คุณมนตรีครับ
ครับคุณกิติครับหลังจากใช้เวลาเกือบ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงในการพูดคุยกันกับทางกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ล่าสุดได้มีผลออกมาแล้วนะครับเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติได้เปิดเผยผลการพูดคุยเบื้องต้นในสองประเด็นหลักไปฟังรายละเอียดในการแถลงข่าวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ
กระบวนการได้มีการร้องเรียนมาห้าข้อนั้นเนี่ยนะครับเราก็ได้ชี้แจงไปว่าเราได้มีพัฒนาการในการดำเนินการเพื่อสืบสภาพข้อเท็จจริงจะได้แสวงหาคำตอบตรงห้าข้อนั้นนะครับแล้วก็ปัญหาของเราเราก็สะท้อนเห็นว่าที่ยังไม่สามารถที่จะตอบคำถามกันได้เนี่ยเพราะความชัดเจนของข้อเรียกร้องเนี่ยในเชิงภาษาต่างๆเนี่ยมันไม่เกิดความชัดเจนดังนั้นกระบวนการก็รับข้อนี้ไปนะครับที่จะส่ง รายละเอียดคำชี้แจงแถลงไขเนี่ยของเนื้อหาในห้าข้อนั้นน่ะให้มีความชัดเจนนะครับโดยเร็วก่อนที่จะถึงเดือนรอมฎอนนะครับมาให้ทางเราเพื่อเราจะได้ทำความเข้าใจตรงนี้แล้วก็จะได้ไปแสวงหาคำตอบร่วมกันต่อไปนะครับส่วนในประเด็นที่สองก็ประเด็นหลักครับก็ต้องกลับไปเรื่องการลดเหตุความรุนแรงนะครับตอนนี้ก็เห็นพ้องต้องกันที่จะร่วมมือร่วมใจกันนะครับในเดือนรอมฎอนนะครับที่เราจะลดเหตุความรุนแรงตอนนี้มาตรการที่จะดำเนินการลักษณะอย่างใดเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะต้องนำกลับไปนะครับแล้วก็รีบนำมาเสนอก่อนที่จะถึงเดือนรอมฎอนว่าเราจะมีการปฏิบัติและร่วมดำเนินการกันในลักษณะใดครับผมครับ
ที่เห็นเป็นรูปธรรมค่อนข้างชัดเจนขึ้นในการคุยกันครั้งนี้ก็คือมีแถลงการร่วมของทั้งสองฝ่ายนะครับโดยใจความคร่าวๆระบุว่าการประชุมหารือเพื่อสันติภาพชายแดนภาคใต้ซึ่งจัดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ในวันนี้ ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบในข้อตกลงหลักการลดเหตุความรุนแรงตลอดเดือนรอมฎอนซึ่งถือเป็นเดือนอันประเสริฐเพื่อให้ประชาชนได้เกิดความปลอดภัยส่วนหนึ่งของแถลงการระบุว่าฝ่าย บี อาร์ เอ็น จะส่งคำอธิบายอย่างละเอียดเกี่ยวกับข้อเสนอห้าข้อตามที่ได้มอบให้กับฝ่ายไทยแล้วหลังจากที่ได้รับคำอธิบายเกี่ยวเนื่องกับเรื่องดังกล่าวจากฝ่ายไทยที่รับจะจัดเตรียมข้อมูลเพื่อที่จะให้นำกลับมาสู่ที่ประชุมรวมทั้งนำเสนอต่อ บี อาร์ เอ็น ผ่านผู้อำนวยความสะดวกต่อไปซึ่งในที่นี้หมายถึงมาเลเซียนะครับ ประเด็นเรื่องการหาทางยุติเหตุรุนแรงให้ได้อย่างเป็นรูปธรรมเป็นหัวข้อหนึ่งที่ถูกยกมาพูดคุยกันในการคุยกันในครั้งที่สามนี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนรอมฎอนที่จะเริ่มต้นในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี้จะใช้เป็นดัชนีชี้วัดแต่ว่าแผนการในการปฏิบัติของทั้งสองฝ่ายนั้นจะต้องถูกนำเสนอถึงกันและกันก่อนจะถึงช่วงเดือนรอมฎอน
ณวันนี้จึงมีการพูดคุยกับฝ่ายกระบวนการซึ่งกระบวนการก็เห็นพ้องกับเรานะครับก็จึงจะทำรายละเอียดเนี่ย ในเรื่องห้าข้อเนี่ยอย่างชัดเจนว่าแต่ละข้อแต่ละประเด็นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแล้วจะส่งกลับให้เราก่อนที่จะถึงวัน
อยู่จะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
เดือนรอมฎอนครับผมครับ แต่ว่ายังไงก็ยังยืนยันว่าอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญไทยครับ
ทีนี้จะมีอะไรชี้วัดครับว่าความรุนแรงเนี่ยลดลงตามที่ได้ตกลงกันบนโต๊ะบนโต๊ะเจรจา
ก็เมื่อถึงเหตุตรงเดือนรอมฎอนนั่นแหละครับ พอมาตรการที่เสนอมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าฝ่ายของเราจะลดการปฏิบัติการยังไงของเขาจะลดการปฏิบัติการยังไงแต่แน่นอนครับมาตรการการรักษาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเนี่ยยังคงต้องมีอยู่นะครับรักษาความปลอดภัยสถานที่ต่างๆที่สำคัญต้องมีอยู่แต่ว่าวิธีการตรงนี้จะปรับกันให้เป็นรับได้ซึ่งกันและกันครับผมครับ
แต่ว่าสอง
แล้วก็เพิ่มเติมครับในเรื่องเรื่องความรุนแรงเนี่ยครับมันก็จะมีพัฒนาการไปเรื่องการอำนวยยุติธรรมด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ครับสบตจะได้จัดคณะกรรมการคณะทำงานในเรื่องการอำนวยความยุติธรรมให้เกิดความชัดเจนนะครับที่เขาร้องขอมาก็เป็นประเด็นที่สามในเรื่องอำนวยความยุติธรรม
มาตรการของของของฝ่ายเราเนี่ยจะพูดให้ชัดได้ได้ไหมครับว่าลดการปิดล้อมตรวจค้นจับกลุ่ม ในช่วงเดือนรอมฎอน
ก็เป็นถือว่าเป็นมาตรการตรงนั้นอะไรเราคงจะต้อง เพลาลงหรือหยุดลงนะครับนะครับส่วนตรงนั้นแน่นอนแต่ว่ามาตรการที่ยังต้องรักษาความปลอดภัย
ครับครับ
soft target กับสถานที่ต่างๆยังยังคงมีอยู่นะครับไม่ใช่หยุดอะไรไปทุกอย่างไม่ใช่ใช่ครับ
มั่นใจได้แค่ไหนว่าเขาสามารถสื่อสารกับกับฝ่ายปฏิบัติการในพื้นที่ได้ทั้งสามจังหวัดนะ
ณตอนนี้เขายืนยันนะว่าเขาสามารถสื่อสารกับฝ่ายปฏิบัติการและขณะเดียวกันเนี่ย ไม่เฉพาะฝ่ายปฏิบัติการเขาก็จะเป็นสะพานเชื่อมกับ ขบวนการอื่นด้วยครับผมครับ
ถ้าฟังจากการเปิดเผยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจะเห็นว่านับจากนี้ไปจะมีประเด็นที่ต้องจับตาอยู่ สองสาม ประเด็นนะครับนั่นก็คือรายละเอียด ห้า ข้อที่ บี อาร์ เอ็น เสนอมานั้น ได้รับการทักท้วงว่าควรจะมีรายละเอียดที่เป็นลายลักษณ์อักษรและชัดเจนมากกว่านี้และจะต้องส่งถึงมือเจ้าหน้าที่ของไทยก่อนจะถึงเดือนรอมฎอนหรืออย่างน้อยที่สุดภายในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนนี้เช่นเดียวกับแผนของเจ้าหน้าที่ไทยก็จะส่งถึงทาง บี อาร์ เอ็น ในช่วงเวลาเดียวกันและหลังจากนั้นตลอดเดือนรอมฎอนจะเป็นช่วงของการวัดผลว่าจะไม่มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นและถ้าเกิดว่ายังคงมีการเกิดขึ้นนั้นทั้งสองฝ่ายจะต้องหารือร่วมกันถึงสาเหตุที่ยังคงเกิดขึ้นเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการพูดคุยกันซึ่งคาดกันว่าการพูดคุยกันนั้นจะมีอีกครั้งหลังจากเสร็จสิ้นเดือนรอมฎอนแต่ยังไม่กำหนดช่วงวันเวลาครับคุณกิติครับ
ขอบคุณครับขณะที่ประชาชนในพื้นที่ที่ทราบข่าวผลการพูดคุยก็พอใจนะครับถ้าทั้งสองฝ่ายสามารถลดเหตุรุนแรงในเดือนรอมฎอนได้จริงติดตามกับคุณฐปณี เอียดศรีชัยสดจากอำเภอเมืองปัตตานีครับ คุณฐปณีครับ
ค่ะคุณกิติคะสามเดือนที่มีการพูดคุยเพื่อสันติภาพกับขบวนการ บี อาร์ เอ็น ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามทีมข่าวสามมิติเราลงพื้นที่มาเพื่อรับฟังความเห็นของประชาชนแบบคู่ขนานนะคะซึ่งแน่นอนค่ะทันทีที่ทราบข่าวนะคะชาวปัตตานีส่วนหนึ่งก็พอใจที่จะมีการลดเหตุในช่วงเดือนรอมฎอนค่ะ ทันทีที่ทราบข่าวผลการพูดคุยเพื่อสันติภาพระหว่างรัฐบาลไทยกับขบวนการ บี อาร์ เอ็น ซึ่งมีข้อตกลงร่วมกันในการลดเหตุรุนแรงช่วงเดือนรอมฎอน ชาวจังหวัดปัตตานีส่วนหนึ่งก็รู้สึกยินดีที่ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะลดความรุนแรง เพราะเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งความสงบที่ชาวมุสลิมต่างใช้เพื่อสร้างบุญ และข้อตกลงครั้งนี้ยังถือเป็นสัญญาณอันดีแห่งความสงบสุขที่คนในพื้นที่ต้องการ
ในเมื่อทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ในกลุ่มของเราเนี่ยนะจะมีการสงบศึกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็หยุดรบสักพักหนึ่ง แล้วก็มาหันสู่ศาสนาถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ พี่น้องทั้งประเทศนะผมว่าไม่เพียงเฉพาะในสามจังหวัดนะครับเมื่อมีการเริ่มต้นในการหยุดนะอะไรแต่มันก็มันมันต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน
ดีใจค่ะ ดีใจที่ว่าที่ว่าเขาแบบจับมือกันได้ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือตรงนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วคนในพื้นที่ เขาต้องการที่แบบอยู่กันแบบสงบไม่อยากจะฟังข่าวแบบว่าคนนั้นเสียคนนี้ตายไม่อยากถึงไม่ใช่ครอบครัวเราแต่เราก็ไม่อยากฟังว่าเออครอบครัวคนนั้นนะพ่อแม่เขาเสียไปนะเด็กไม่มีพ่อแม่
การลดเหตุช่วงเดือนรอมฎอนก็เป็นไปตามข้อเสนอก่อนหน้านี้ของสมาพันธ์คณะกรรมการอิสลามห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะรวมถึงทางสภาประชาสังคมชายแดนใต้แต่ว่าการรับข้อเสนอห้าข้อของ บี อาร์ เอ็น มาพิจารณาประชาชนในพื้นที่ยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันจากผลการสำรวจความเห็นก่อนหน้านี้ค่ะจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ทางสภาประชาสังคมชายแดนใต้ได้ยื่นข้อเรียกร้องถึง บี อาร์ เอ็น ให้ชี้แจงเป้าหมายข้อเรียกร้องให้ชัดและฝ่ายรัฐบาลไทยก็ต้องตั้งคณะทำงานพิเศษมาศึกษาศึกษาทั้งห้าข้ออย่างรอบคอบ
ทาง บี อาร์ เอ็น ได้อธิบายว่า ความไม่เป็นธรรมซึ่งเขา เขานำเป็นหัวใจสำคัญของประเด็นการเจรจาเนี่ยมันคืออะไร แล้วเราก็จะเสนอฝ่ายรัฐว่า ฝ่ายรัฐเนี่ย ก็น่าจะมีคณะทำงาน ในลักษณะผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ในการพิจารณาข้อเสนอ เนื่องจากว่า มีปัญหาว่าการแปล ข้อความข้อเสนอของฝ่าย บี อาร์ เอ็น มาเป็นภาษาไทยเนี่ย ก็จะมีบางกลุ่ม รู้สึกลังเลว่าจะตรงกับเจตนารมณ์ของ บี อาร์ เอ็น หรือไม่
อย่างไรก็ตามภาคประชาสังคมยังเสนอแผนที่เดินทางสันติภาพต่อทั้งสองฝ่ายซึ่งต้องเร่งสร้างความไว้วางใจต่อกันภายในหนึ่งปีเพื่อที่จะได้เริ่มขั้นตอนการเจรจาและหวังว่าจะเห็นผลทั้งหมดภายในสามปีค่ะวันนี้นอกจากเหตุลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารชุดลาดตระเวนที่อำเภอสายบุรีได้รับบาดเจ็บและก็เหตุวางเพลิงที่โรงเรียนที่อำเภอโคกโพนะคะก็ยังไม่มีเหตุรุนแรงในพื้นที่อื่นแต่ว่าเหตุลอบวางระเบิดปืนใหญ่พญาตานีที่หน้ามัสยิดกือเซซึ่งเป็นปืนจำลองเมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาก็สร้างความสะเทือนใจให้กับชาวจังหวัดปัตตานีนะคะทางกำนันตำบลกือเซออกมาวิงวอนผู้ที่ก่อเหตุนะคะว่าอย่าพยายามใช้ประเด็นนี้สร้างความขัดแย้งไปติดตามรายงานจากคุณแพงสุดาปัญญาธรรมค่ะ
ปืนใหญ่พญาตานีจำลองซึ่งถูกลอบวางระเบิดได้รับความเสียหายเมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาถูกส่งไปซ่อมแซมที่โรงหล่อในจังหวัดนครปฐมแล้วเหลือไว้เพียงฐานที่ตั้งอยู่หน้ามัสยิดกรือเซะ กำนันตำบลกรือเซะยอมรับว่าชาวบ้านเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะการหล่อปืนใหญ่พญาตานีจำลองเป็นไปตามมติของชาวบ้านในตำบลกรือเซะ แม้เดิมมีการเสนอขอปืนใหญ่พญาตานีของจริงที่ตั้งอยู่หน้ากระทรวงกลาโหมแต่ก็ถือเป็นสมบัติของชาติและต่อมามีพระบรมราชานุญาตให้มีการหล่อปืนจำลองเท่าของจริงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการหล่อหลอมจิตใจของชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ต้องการให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็อยากให้ลูกหลานในอนาคตเนี่ยได้รู้นี่คือปืนใหญ่ที่บรรพบุรุษเราสร้างมาแล้วก็ พระองค์ท่านอนุญาตมาเพราะว่า ท่านอยากจะให้ทำเหมือนของจริง
เมื่อชาวบ้านในพื้นที่เห็นด้วยกับการสร้างปืนใหญ่พญาตานีจำลองการท่องเที่ยวจังหวัดปัตตานีจึงจัดทำโครงการสร้างศูนย์เรียนรู้การท่องเที่ยวอารยธรรมปัตตานีขึ้นที่มัสยิดกรือเซะเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวหลังเกิดเหตุความไม่สงบขึ้นหลายครั้งและได้จัดพิธีต้อนรับปืนใหญ่พญาตานีอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาท่ามกลางการต้อนรับของประชาชนจำนวนมาก กำนันตำบลกรือเซะยอมรับว่ายังมีกลุ่มผู้คิดต่างไม่เข้าใจถึงวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการสร้างปืนใหญ่พญาตานีจำลองจึงไม่อยากให้นำไปเป็นประเด็นขัดแย้งซึ่งสองสัปดาห์นับจากนำปืนใหญ่มาตั้งไว้มีนักท่องเที่ยวจากไทยและมาเลเซียมาเที่ยวชมจำนวนมาก
พวกเราที่ที่ยังไม่เข้าใจก็อยากให้สร้างความเข้าใจปืนใหญ่นี้เป็นเสมือนว่าเป็นสัญลักษณ์ของปัตตานีเราและเพื่อให้ลูกหลานได้รับรู้นะครับสิ่งที่มาเนี่ยเป็นของจำลองแต่จำลองนั้นถูกต้องแล้วก็อยากจะให้พวกเราเนี่ย สร้างความเข้าใจเพื่อให้ปัตตานีเราให้มีความสุขความเจริญ และเกิดความสันติภาพอย่างแน่นอน
ที่ตั้งของปืนใหญ่พญาตานีจำลองที่ตอนนี้เหลือแต่เพียงฐานและร่องรอยของการถูกวางระเบิดหลังจากถูกนำมาตั้งที่หน้ามัสยิดกรือเซะได้ไม่ถึงสิบวันได้สร้างประเด็นที่ถูกพูดถึงในวงกว้างอย่างไรก็ตามสาเหตุของการวางระเบิดครั้งนี้อาจไม่ได้อยู่แค่เพียงว่าปืนใหญ่ที่นำมาตั้งนั้นเป็นของจำลองหรือไม่แต่หมายถึงช่วงเวลาที่ถูกนำมาตั้งอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม อย่างไรก็ตามการลอบวางระเบิดปืนใหญ่พญาตานีก่อนถึงวันพูดคุยเพื่อสันติภาพระหว่างรัฐบาลไทยกับขบวนการ บี อาร์ เอ็น และด้วยประวัติศาสตร์ของปืนใหญ่พญาตานีปฏิเสธไม่ได้ที่จะถูกนำไปเชื่อมโยงกับการต่อสู้ของขบวนการปลดปล่อยปาตานี แต่ผู้เชี่ยวชาญมองว่าหากประชาชนในพื้นที่เข้าใจประวัติศาสตร์ตรงกันไม่ว่าจะเป็นปืนจริงหรือปืนจำลองก็ไม่น่าจะส่งผลให้เกิดความขัดแย้งได้
การศึกษาที่ไปหล่อหลอมกล่อมเกลา ให้พลเมืองสามจังหวัดมีความรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย ในฐานะพลเมืองของรัฐ และมองปืนใหญ่พญาตานีคือปืนของเขาและปืนของเราเราที่ว่าคือประเทศไทย ถ้าความรู้สึกเขาและเราตรงนี้ไม่ได้ยังแก้ปัญหา จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้และยังไม่มีทางที่จะมีความรู้สึกเป็นเนื้อเดียวระหว่างปืนพญาตานีจริงกับปืนพญาตานีจำลอง
จากเจตนาของเครือข่ายชุมชนท่องเที่ยวมัสยิดกรือเซะและจังหวัดปัตตานีที่ต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวและความคาดหวังให้ปืนใหญ่พญาตานีกลับมาสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวปัตตานีทำให้กำนันตำบลกรือเซะยืนยันว่าระหว่างมีการซ่อมแซมปืนใหญ่จะต้องสร้างความเข้าใจกับผู้คิดต่างและให้ความรู้กับประชาชนก่อนจะสอบถามความคิดเห็นอีกครั้งว่าจะนำปืนใหญ่พญาตานีจำลองกลับมาติดตั้งไว้หน้ามัสยิดกรือเซะอีกหรือไม่และทำอย่างไรไม่ให้การลอบวางระเบิดปืนใหญ่พญาตานีกลายเป็นสัญลักษณ์ในการต่อสู้ของขบวนการปลดปล่อยปาตานี แพงสุดาปัญญาธรรมข่าวสามมิติรายงาน
ค่ะข้อตกลงลดเหตุรุนแรงในช่วงเดือนรอมฎอนนะคะก็สร้างความหวังอีกครั้งหนึ่งให้กับคนในพื้นที่แม้ว่าสามเดือนที่ผ่านมาของการพูดคุยนั้นยังมีเหตุรุนแรงจนหลายคนเริ่มหมดหวังกับการพูดคุยนะคะซึ่งก็ยังมีเวลาค่ะคุณกิติคะที่ช่วงเดือนรอมฎอนจะเริ่มขึ้นในประมาณเจ็ดกรกฎาคมเดือนหน้าค่ะคุณกิติคะ
ขอบคุณครับคุณธปนีครับ